1 stack 2เรียบร้อย ต่อ2โอเค3เรียบร้อย2ฝันดีครับ1เม็ด อีกแค่2โอเคฝันดีครับลาเป้ปึ้มก็ให้ เรียบร้อย4 3 2 1ฝันดีครับลาเป้ โคตรสูตรตายแอดเบลทรมานแอดเบลนะ ด้วยแบตเตอร์แรง เรียบร้อยบ๊ายบายนะ ฝันดีครับแอดเบล เอาแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม HomeSweetHome Survive กับตัว Test Open Beta 2 อีกเช่นเคยครับผมก็ วันนี้ก็อยู่กับ gameplay ผีพายผมบอกได้เลยนะใครที่ปาผีพายแม่นเนี่ย Open Beta นี้นะยิ้มแก้มปริแน่นอนเพราะเดี๋ยวเราจะไปดูความโกงของเขากันเลยครับผม แล้วเราก็เข้ามาอยู่กันในด่านโรงพยาบาลร้างตึก B ครับ มาครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปไล่พังรูผมกดอะไรก่อนนะ ไม่รีบครับมีเสียงแล้วโอ้โห เดี๋ยวนะเซอร์อยู่เป็นกระจุกเหรอ มา บอกเลยว่าโคตรโกง หนึ่งน้ำไปก่อนตอนเนี้ยเปิดตะกร้าแล้วผมโอ้ยโอ้ปลาน้ำมาปลามีดกลับ ปลาน้ำมาปลามีดกลับหนึ่ง stack หนึ่ง stack ยังไง โอเคงั้นหนึ่ง stack ก่อนได้คืบอยากเอาศอกอะ ได้คืบอยากเอาศอกอะ หนึ่ง stack สอง เรียบร้อย ตายหนึ่งนะ บอกได้เลยว่าปลาแม่นสุดยอดแล้วพายปลาอย่างเร็ว บอกเลยทุกคน ของดีมันกำลังมาแล้วตอนเนี้ย ไหนดูซิ นาเป้ นาปุ้ยน้ำหมด น้ำหมดกับนาเป้ ไอเราไม่สนใจแต่เราจะไปไล่แอดเบลกันครับผม แต่ขอตามหาแอดเบลก่อนว่าไปไหนแล้วเมื่อกี้ ผมไม่รู้ว่าแอดเบลแต่งตัวยังไงผมลืมดูอ่ะเฮ้ยใครเนี่ย แต่รอดูก่อน คนนี้ใครนะ ปาให้โดนก่อนอันดับแรก เราเจอแล้วเราเจอละ เราเจอตัวแล้ว ถูกคนด้วยดิ น้ำหายวะ ดูอย่ามาเทรด อุ้ยปาไม่ได้เหรอมุมนี้ เอาให้หล่น <laughs> หล่น เอาไปไหนแล้ววะ แอดเบลหาย เบลหายไปแล้วทุกคนแอดเบลหายไปแล้ว เอา หายไปเลย หายตัว โอ้โหฉีดยาเรียบร้อยแล้วครับผม เอาจริงคือผมว่าปลาไม่แม่นอ่ะมันปรับใหม่นะแบบมันเล่นยากอ่ะ วันนี้ยังไง ขอเปิดอันติเลยแล้วกันครับผม ใช่ไหม ไม่น่าใช่แอดเบลแล้วคนนี้ วันด้าแม็กซิมัม โอเค โอ้โหปลาอย่างยากอ่ะ คนนี้ใครวะ บีบไปดิ โอเคเป็นพี่ฟิวนะ หนึ่ง บีบบีบ หนึ่งเม็ด ต่อสองโอเค สามเรียบร้อยสองสวัสดีครับ โอ้โหยังโกงอ่ะถ้าปลาแม่นนะ ถือว่าจะสดกับจิวแล้วเกิน ฟังวิธีกันเข้าไป นี่แน่ อย่ามา เข้าตัว เข้าตัวหุ้ย เล่นเหรอฮะ ระเบิดไปก่อน หนึ่งเม็ด โอเคนาเป้3 เม็ดตายอ่ะ ผมบอกเลย หนึ่ง เฮีย เอาหนึ่ง อีก2 เม็ดตายนะ เอาไปก่อน หนึ่งเม็ด อีกแค่สองโอเคสวัสดีครับลาเป้ปึ้มก็ให้ โอ้โหโคตรโกง เดี๋ยวคนเกิด หนึ่งน้ำ ระเบิดไปก่อน หนึ่งเม็ด ไม่น่าได้ไหมเนี่ย เรียบร้อย ไปอีกหนึ่งฮะ ตอนนี้จะเก็บ4ได้หรือเปล่า มีเสียงอยู่ครับผมตรงโอเคชั้น2นะ ตัวรับพิเศษทำงานครับ เห็นเซอร์เวอร์มุม10 เมตร โอเคนายามเรียก ลิฟต์มา โอเค บีบ เอ้ย บีบไม่ทัน เรียบร้อย 4 3 2 1 ฝันดีครับลาเป้ โคตรสูตร มันจะเห็นเบลอะ เห็นเบลอะ อุ้ย โอ้โห ปั๊มอย่างงี้เหรอ ปั๊มอย่างงี้เหรอ 1 เม็ด กระจายความเจ็บปวดก่อนเลย จะเล่น จะสู้เหรอ จะหนี เออ ยังไง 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 ทางตันนะเฮ้ย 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 เดี๋ยวผมจะลงจากล่างกัน เออ ลงจากล่าง เดี๋ยวจะฆ่าแอดเบลทรมานแอดเบลนะ ด้วยแบตเตอร์แรง เรียบร้อย บ๊ายบายนะ สวัสดีครับแอดเบล ไอ้โคตรจะโกงอ่ะ ดูดิ คนดู มันโกงไหมพี่ชาย ตัวรับพิเศษไม่ทำงานอ่ะ น่าจะไม่ได้อยู่แถวนี้ปะ เจอแล้วว่ะ เจอแล้วว่ะ บีบไปก่อน อันนี้เขาเรียกว่าบีบขู่ไปก่อนหนึ่งเม็ดมาครับผม ยังไง มีเม็ดที่2ไหม เม็ดไม่มา1เม็ดมา 1เม็ดมาครับผม2เม็ด3เม็ดไหม บีบไปก่อน บีบไปก่อน ได้คืบอย่าเอาศอก เข้าตู้อ่ะ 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 รอคอยความตาย <laughs> รอคอยความตาย อุ้ยเหี้ยตัวกระแทก1 เมตร 1 เมตรยังไง เรียบร้อย บ๊ายบาย โคตรโกงอ่ะเกม4ว่ะตาเนี่ย อย่างเอาอ่ะ โอ้โห เชื่อ meta ตัวใหม่จัดอ่ะตัวเนี้ยผมไม่รู้ว่าเขาจะโดน buff โดน nerf อีกไหมนะ คือแบบแต่ เกินไปไหมอ่ะ โอ้โหโคตรชอบ โกงเกินนะทุกคน